โอเคค่ะ กลับมากันต่อที่ GU นะคะ EP ที่ 5 แล้วใช่ไหม เร็วมาก เร็วมากคือทำไมมันเยอะจัง อ่ะ EP ที่ 5 นะคะ เรามาสอนเรื่องการตั้ง SLTP SL คืออะไร TP คืออะไรมาดูก่อน SL ย่อมาจาก stop loss หยุดการขาดทุน TP ย่อมาจาก take profit อ่ะ fit นี้ fit นี้นะคะ โอ้ fit fit take profit นะคะ หยุดทำกำไร เอ้ย หยุดทำกำไรไม่ใช่ อ่ะ ใช่ ก็หยุดทำกำไรแหละ แต่พูดอีกแบบหนึ่งดีกว่า ปิดกำไร ปิดทำกำไร อ่ะ โอเค เรามาดูกันนะคะ อ่ะ ตอนนี้ order buy ของ GU order buy อ่ะ เราปิด order sell ไปก่อนไหมอ่ะ เราปิด order sell จะได้ไม่งงเนาะ เรามี GU อยู่ order เดียวนะคะ มี GU อยู่ order เดียว ซึ่งบวกอยู่ อ่ะ ตอนนี้ order บวกอยู่แต่ เราไปที่ราคา ไปที่ตรงนี้ลูกศรนะคะ อ่ะ แล้วเราก็ไปกดจิ้มทีเดียวไม่ต้องค้างนะคะ เห็นไหม SLTP เราไม่ตั้ง เรายังไม่ได้ตั้งกันทุน ตอนนี้กราฟติดลบละ เราไม่ได้ตั้งกันขาดทุน แล้วก็ตั้งกับจุดทำกำไรเลยอ่ะ สมมุติว่ากราฟเราเห็นว่ากราฟจะขึ้นจริงๆ ถ้ามันลงล่ะ อ่ะ สมมติว่ากราฟมันจะลง หรือเวลาเราตั้งออเดอร์แล้วเนี่ย เราสามารถตั้ง TPSL ได้เลย TPSL ตรงไหนกดเปิดออเดอร์ตรงนี้นะคะ สมมติเราจะตั้งออเดอร์ตลาด ออเดอร์ตลาดก็ได้ ออเดอร์ปัจจุบันที่ราคาตลาด เราจะ buy จะ sell เนี่ย เราตั้งฝั่งซ้าย สีแดงเนี่ย ไอฐานสีแดงเนี่ย จะเป็น SL คือ stop loss ตัดขาดทุนนะคะ ส่วนฝั่งขวาเป็น take profit นะคะ คือปิดกำไร สมมุติกำไรอยู่เนี่ย ถ้าชนเส้นกำไรอ่ะ ปิดออเดอร์ให้ฉันเลย แล้วเก็บกำไรนะคะ อ่ะ ลองไปดู order buy ตอนนี้ที่ขาดทุนนะคะ เรายังไม่รู้ เราก็ อย่างปัจจุบันเราเปิดออเดอร์ไปแล้วใช่ไหม เราอยากจะตั้ง SLTP เราไปทำยังไง ก็ไปที่แก้ไขตรงนี้นะคะ แล้วก็กดค้างนะคะ แล้วก็กดคำปรับเปลี่ยนคำสั่ง ปรับเปลี่ยนคำสั่งคือ เอ๊ะ เราจะ SL ที่ไหนดี เราต้องมีจุดไอ้นี่ไปแล้ว อ่ะ วิธีสร้างจุด SL แล้วก็กลับไปก่อนนะคะ แล้วก็เราอยากที่ SL ที่ตรงเนี้ย ราคาเนี้ย อ่ะ งั้นไปที่กดคลิกหน้าจอหนึ่งที่ ไปที่เครื่องมือ ไปที่เครื่องมือเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปที่บวก ไปที่เส้นแนวนอน โอเคฉันจะ SL ตรงเนี้ย SL ตรงนี้ ดูใกล้ๆก็ได้จะได้เห็น SL ตรงเนี้ย ลงมาชนคือปิดขาดทุนให้ฉันหน่อย ฉันไม่ไหวขาดทุนไปมากกว่านี้ไม่ได้เอาลงมาแล้ว ยังไม่ทันตั้งเลย อ่ะ ประมาณ อ่ะ นี้แหละ 124 1.24321312 1.24312 ไปที่ออเดอร์เรา กดค้างปรับเปลี่ยนคำสั่ง ไป SL stop loss ที่ 1.24312 ปรับเปลี่ยน แล้วกดปรับเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็กลับไปดู ใกล้จะชนแล้วเห็นไหมคะ อันนี้ออกก่อนนะคะ เห็นไหม ถ้าเส้นล่างชน คือปิดออเดอร์ปุ๊บเลย นี่ปิดแล้วเห็นไหม ทีนี้เราก็ไปดูประวัติกัน GU ที่ buy ไปเมื่อกี้ชน SL นะ SL ที่ตั้งไว้คือ 1.24312 ก็คือเนี่ยจากราคา 1.24 เป็นราคาหน้าเนี่ยเป็นราคาที่เราเปิดออเดอร์ แล้วคุณ SL ปิดออเดอร์เนี่ย คุณปิดออเดอร์ด้วยที่ราคา 1.24312 ซึ่งเป็นราคาที่น้อยกว่าราคาที่เปิดแสดงว่าเราขาดทุนนะคะ ก็คือ SL มันก็จะบอกว่าวันที่ 27 เดือน 4 เนี่ย ตอน 8 โมง 2 อ่ะ คุณชน SL ราคาคุณชน stop loss เส้นขาดทุนนะ ที่ 1.24312 เห็นไหมชน SL เราก็ขึ้น ประมาณเนี้ย พอเข้าใจตลาดไหม SL นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไอตัวที่ทำกำไรกันแล้วไงไปดูกราฟกันนะคะ ไปดูกราฟ อ่ะ ตัวไหนทำกำไร อ่ะ เราไปปิด sell เพราะว่า order buy ทำกำไร เราไปปิด sell ก่อน ของจริงอย่าไปเปิดพร้อมกันอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบเดี๋ยว sell อัน buy อันอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ คือเดี๋ยวมันจะเละเทะ อ่ะ ตอนนี้เรา buy แล้วมันขึ้นไปเนี่ย แปลว่าอะไรคะ เรากำไรนะคะ กำไรอยู่นะคะ โอเค กำไรอยู่ที่ 0.34 ดอลนะคะ ก็ยังไม่ถึง 1 ดอลยังไม่ถึง 30 บาท อ่ะ 0.34 ดอลเพราะว่าเราเปิดล็อตน้อย ล็อตน้อยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนเรื่องล็อตกันนะ โอเค เราอยากจะตั้ง TPSL ละ เดี๋ยวเราไปที่กราฟกันก่อนนะคะ แล้วก็ ไปเอาเส้นมา ไปดูซิว่าเราจะตั้ง TP ตรงไหน สมมติเราวิเคราะห์กราฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บฉันได้เส้นทำกำไรตรงเนี้ย เอาไปไหนแล้ว เธอ มาแล้ว ฉันได้เส้นทำกำไรตรงนี้แล้วกัน นะคะ <coughs> ขอไปค่ะ เวลาที่จะชน SL หรือกำไรเนี่ย จะเป็นเส้นล่างเสมอ เวลาที่จะชน SL หรือกำไรนะคะ มักจะเป็นเส้นล่างเสมอนะคะ สำหรับขาบายนะคะที่พูดถึง โอเค SL TP อยู่ตรงนี้ ใกล้ๆหน่อย อ่ะ ตรงนี้แหละ 0.8444 นะคะ โอเค เราไปปรับปรุงออเดอร์กันปึ๊บกดค้าง ปรับเปลี่ยนคำสั่ง TP ฝั่งขวานะคะ 1 1.08444 โอ้ 446 ก็ได้ ใกล้ๆนะ ใกล้ๆราคาปัจจุบันนะคะ โอเค เนี่ย เราต้องการให้ มันไม่เห็นข้อความคำว่า TP อ่ะ เนี่ย TP ใกล้ถึงแล้ว ไปดู time frame M15 อ่ะ TP เรา ของเราคือเส้นประสีแดง ซึ่งตอนนี้เส้นแดงเขาทับอยู่นะคะ เอาเส้นดำออกไป โอเค เส้นดำ ลบไป ถังขยะนะคะ ถังขยะ ไม่ออกโอ เคช่างมันปล่อยมันไป ทีนี้เราต้องการให้มันมาชน TP พอชนปุ๊บ กำไรที่เราได้ก็จะปิด เนี่ยตอนนี้คือเนี่ยคือราคาเปิด ฝั่งซ้ายคือราคาที่เราเริ่มเปิดออเดอร์นะคะ ออเดอร์เราทำงานที่ราคานี้ ตอนนี้มันไป 435 เราเปิด 400 ไป 435 ใช่ไหม ดูล็อตที่เราเปิด 0.01 เนี่ย 35 36 ถ้าวิ่งไป 36 จุดอ่ะ คุณก็จะได้ 0.36 แต่ถ้าคุณเปิด 0.1 0.10 นะ ตอนเนี้ยคุณได้ 3.5 ดอล เข้าใจไหมเลขมันก็จะขยับมาทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ก็คือเราไปสังเกตเองได้นะว่าถ้าเราเปิดเท่านี้ราคาวิ่งมา 35 จุดเนี่ย จุดคืออะไรก็ เดี๋ยวอธิบายแล้วกัน <laughs> ทีละเรื่อง เดี๋ยวจะยิ่งไปใหญ่ โอเค ตอนนี้กราฟจะชนแล้ว โอเค จะชน TP แล้วเนี่ย TP เห็นไหม เป็นประชนเลย โอเคเราก็ลุ้น จะชนไหมหรือลงเลยอะไรแบบนี้นะคะ TP คือเส้นเอากำไรนะคะ ตอนนี้กำไรเท่านี้นะคะ ถ้าไปชน TP เราก็จะปิดบวกนะคะ ถ้าเรารอเขาชนเขาจะชนไหมเนี่ย งั้นเราไปตั้งเอาชนแล้วชนแล้วชนแล้ว อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปตั้ง SL รอ ดีไหม เมื่อกี้เรารู้แล้วนะคะว่าเวลาเขาชน SL มันมีลักษณะยังไงนะคะ ให้ลองไปฝึกตั้งดูนะคะ เนี่ย ให้ลากเส้นดูว่าเราอยากตั้ง SL ตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวมันจะมีวิธีคำนวณว่าถ้าฉันตั้ง SL ตรงนี้แล้วฉันจะขาดทุนเท่าไหร่ แบบนี้นะคะ อุ้ย โทรศัพท์ร่วง โอเค เขาไม่ชนให้เราดู เขาเกือบถึงเห็นไหม โอเค ถ้าถึงเขาก็จะปิดกำไรเหมือนกับที่ปิดสีแดงเนี่ย แต่เนี่ยเห็นแถบสีแดงไหมคะ นั่นคือแถบสีแดงที่ออเดอร์เนี่ยคุณชน SL นะ หรือมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเขาไม่ชน ถ้าสมมติ อันเขาคาบเกี่ยวกัน เราสามารถตั้ง SL กันกำไรไว้ได้นะคะ เนี่ย เห็นไหม สมมติตอนนี้กำไร แล้วเราไม่ว่างดูกราฟแล้วอะแล้วถ้าเราไม่ตั้ง SL เนี่ย กราฟอาจจะย้อนกลับมาได้ แล้วเราก็กลายเป็นขาดทุนจากที่บวกอยู่ หรือ ถ้า เราตั้ง SL ไว้ที่เส้นดำเนี่ย อ่ะ ราคาเนี่ย แล้วถ้ากราฟย้อนกลับมา เราก็ปิดด้วยขาดทุนอยู่ดี เพราะฉะนั้น เราจะ ตั้ง SL ตรงนี้เพื่อที่ว่า ราคากลับมาเนี่ย ฉันยังกำไร สมมุติตรงเนี้ย กำไรอยู่10 ดอลตรงนี้ กำไร20 ดอล ตรงนี้ เราจะปิดได้30 ดอลถ้าถึง TP เราจะได้30 ดอล ถ้าตรงนี้อยู่20แต่ถ้าเราตั้ง SL ตรงเนี้ย เราจะได้10 ดอลดีกว่าลงไปติดลบ หรือ มีอีกแบบหนึ่งสำหรับคนไม่โลภนะคะ คือตั้ง SL พอดีเส้นราคาเปิดเลย นะคะ ก็ไปดูวิธีกัน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปตั้ง SL ตรงเลขนี้นะคะ SL กันทุนไว้ 0.1.08408 ไปที่ออเดอร์นะคะ 1.084410 412 ก็ได้ อ๋ออันนี้มัน TP ล่ะ ตั้งผิด TP ไปอยู่ 50 แล้วกัน 30 ก็ได้ SL นะคะ เมื่อกี้เราจะตั้ง SL นะคะ 1.08415 อ่ะ แล้วเราไปดูที่กราฟ นี่ SL TP อ่ะ เลือกชนสักอย่างฉันก็ได้กำไร กำไรตรงนี้ 20 ดอลอ่ะ กำไรที่ SL เนี่ย อยู่ 10 ดอลอ่ะ ยังไงฉันก็ได้ไม่ 20 ฉันก็ 10 อ่ะ แล้วก็เอาออกไปใช้ชีวิต เข้าใจไหม เอออย่างน้อยออเดอร์เนี้ยฉันได้ 10 ดอลอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันไม่ถึงนะคะ ออกล็อตเท่านี้ไม่ถึงนะคะเท่านี้แค่นี้ เนี่ย อ่ะ มันชนอะไรเมื่อกี้ ชน TP เหรอ โอเค เราไปดูที่ประวัติ อ่ะ EU เมื่อกี้ที่บวกอยู่ ชน TP นะคะ เป็นแถบสีเขียวคือ ราคาคุณ EU เนี่ยคุณเปิด 108400 ปิดที่ 1.08430 ได้กำไรมา 30 จุดนะคะ ด้วยการ TP ที่วันที่นี้เวลานี้นะคะ คุณตั้ง SL ไว้ในออเดอร์เนี่ยคุณตั้งไว้อย่างนี้นะ TP คุณตั้งไว้อย่างนี้แล้วออเดอร์คุณชน TP แล้วคุณได้ 3.0.320 ดอลนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ การตั้ง SLTP นะคะ มาเดี๋ยวลองมาเปิดอีกสักออเดอร์หนึ่งเป็น UJ เปิดกราฟนะคะ แล้วเราก็ไปที่เปิดออเดอร์ อ่ะ เวลาที่เราตั้ง buy limit เราตั้งไปที่หนึ่งเราต้องตั้งใต้ราคาใช่ไหม เพราะว่าเราต้องให้ราคาลงมาชน buy stop ก็คือให้ราคาขึ้นไปชน อันนี้ใครสงสัยเดี๋ยวถามได้ค่ะ 245 อุ้ย ยาว 07.245 TP ที่ 107 107.300 อันนี้ก็มั่วๆนะคะ 107 SL นะคะ ต้องอยู่ใต้ราคา buy ก็ต้องต่ำกว่าราคาที่เรา buy ไปนะคะส่วนราคา TP เราต้องการให้ขึ้นไป แสดงว่าราคานี้ต้องสูงกว่าราคานี้ ราคา SL ก็ต้องต่ำกว่าราคานี้ เออ SL 243240 โอเค เปิดให้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกัน ถ้าอันนี้หมายความว่าถ้าราคาเนี้ยเส้นแดงนะคะ การ buy คือต้องใช้เส้นบน buy ถ้าเส้นแดงลงมาชนอันนี้ให้เปิด buy order ให้ฉันหน่อย แต่ถ้าแล้วคุณก็ช่วยขึ้นไป TP ขึ้นไป TP ตรงนี้นะ เก็บกำไรให้ฉันตรงนี้ ถ้าชนตรงนี้เก็บกำไรให้ฉันเลย แต่ถ้าคุณลงเนี่ย แต่ถ้าคุณ buy order buy เปิดปุ๊บ แล้วคุณลงมาชนเส้นเนี้ย เดี๋ยว order SL ต้องไกลกว่านี้หน่อยปรับเปลี่ยน นะคะ เมื่อกี้ตั้งใกล้ไป buy เปิด buy เดี๋ยวเส้นแดงมาชนเขาจะเปิด buy นะคะ แล้วก็เราเป็นการตั้งค่าว่าเส้นเดี๋ยวมา TP take profit ทำกำไรให้ฉันตรงนี้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ขึ้นเนี่ย ถ้าคุณลงมาเนี่ย คุณช่วยปิดขาดทุน เพราะการลงมาจากการ buy เนี่ย ถ้ากราฟลงแล้วไม่ได้ขึ้นนะเราขาดทุนนะถ้าเรา buy แล้วมาชน SL ตรงนี้ให้ฉันหน่อย ฉันยอมขาดทุนเท่านี้แค่ตรงนี้ ฉันไม่ยอมให้เธอลากฉันไปไกล จนหมดตังค์เข้าใจไหมอ่ะ แล้วก็มาอธิบายเรื่องการลากการอะไรแบบนี้กันนะคะว่ามันคืออะไร สมมติเดี๋ยวเราเปิดออเดอร์สักออเดอร์หนึ่งก่อน ไปที่ทอง อ่ะ แล้วเราเปิดออเดอร์ปัจจุบัน เป็นออเดอร์ล็อตสูงๆนะ ฉัน buy อ่ะ กด buy ไปนะคะ ดู 2.0 ล็อตนะคะ ถือว่าเยอะมากเห็นไหม ออเดอร์เราเริ่มติดลบทันทีในการเปิดออเดอร์ เพราะเราต้องรอเส้นล่าง ในการ buy เราต้องรอ buy เส้นแดง เราต้องรอเส้นล่างขึ้นไปเหนือเส้นเขียวก่อนนะคะ เส้นประที่เรา buy เราถึงจะเริ่มกำไร แล้วตอนนี้เราติดลบ แล้วคุณคิดดูว่าเงิน อ่ะ เรามาดูว่า balance คืออะไร equity คืออะไรนะคะ ที่ต้องรู้หลักๆนะคะ คือ balance คือยอดเงินคงเหลือในบัญชีเนี่ย เห็นไหม จากที่เราติดลบอะไรเนี่ย นี่คือยอดเงินคงเหลือในบัญชี equity คือยอดเงินคงเหลือในบัญชี บวกกับยอดเงินบนเนี่ย ราคาที่วิ่งอยู่ ถ้ามันติดลบก็เท่ากับว่าเอา balance เนี่ยมาลบยอดนี้ ลบอันนี้ มองไม่เห็นเอาสีดำ Equity เท่ากับยอด balance นะคะ ถ้าเป็นติดลบก็เอามาลบยอดนี้จะได้ equity เห็นไหม ถ้าคุณหมายความว่า เนี่ย ถ้าคุณปิดออเดอร์ sell นะตอนนี้นะ แล้วลบไป 108 คุณจะเหลือเงิน balance ในบัญชีนะ 890 ดอลเข้าใจไหมอ่ะ เดี๋ยวปิดให้ดูเลย ยอม <laughs> ปิดคำสั่ง โอเค ปิดขาดทุนฉันไม่ไหวแล้ว คือฉันกลัวขาดทุนไปมากกว่านี้ ฉันไม่แน่ใจในระบบ อ่ะ ตอนนี้ balance เป็นไงคะ เหลือ 880 เหลือ 880 แล้วเราติดลบไปเท่าไหร่แล้ว อ่ะ ลบไปรวมออเดอร์ทั้งหมดเนี่ย รวมลบไปต้องเท่านี้แล้ว balance เหลือ 880.5 นะคะ พอเข้าใจ equity กับ balance ไหมคะ คือ equity คือราคาเมื่อเราเปิดออเดอร์แล้วเนี่ย ยอดเงินที่เราจะเหลือในบัญชีคือเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวลองมา buy มา sell อะไรอีกรอบหนึ่ง sell ปุ๊บ เรา sell อะไรอ่ะ sell ทองไป เห็นไหมพอเปิดปุ๊บติดลบเลย เพราะว่ายอดตรงเนี้ยเรา sell เราใช้จำนวนสูงนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ขออภัยกับเสียงภายนอกด้วยนะคะ ก็มาดูกันต่อนะคะ จาก balance พอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะเนี่ย จาก 880 จากเงินที่เหลือในบัญชีเนี่ย ถ้าคุณปิดออเดอร์ตอนนี้นะคะ คุณจะเหลือ 600 กว่าเนี่ย เท่านี้นะคะ ประมาณนี้ โอเค ต่อมาไปดูทำไมถึง sell แล้วติดลบเยอะขนาดนี้ ไปดูว่ากราฟวิ่งกี่จุดละ ตอนนี้จากเปิดออเดอร์ไปที่ 21อ่ะ ลองเอาเลขหลังออกก็น่าจะประมาณ 120 กว่าจุดนะคะ 120 กว่าจุดเนี่ย ลองเอา 2128เนี่ยลบ 22 ลบกันอะคือมันวิ่งไปวิ่งห่างจากออเดอร์เราเนี่ย 200 กว่าจะ 300 จุดแล้วนะคะเอ้ยจะ 200 จุดนะคะ เกือบ 200 จุดนะคะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ย กราฟทองเนี่ยเขาไม่ได้วิ่งแค่ 200 จุด เขาวิ่งหลักพันจุดนะคะ 500 ขึ้นไปนะคะ ประมาณเนี่ย วันหนึ่งนะเขาวิ่งเรา sell เนี่ยเราต้องการลงถูกไหมคะ แต่มันขึ้นไปแบบเนี้ย มันคือการที่เรากำลังติดลบอยู่ถูกไหมคะ ตามที่เห็นในภาพนี้นะคะ แล้วถ้าเนี่ยเขาวิ่งเกือบ 200 จุดเราติดลบเท่าไหร่ 330 แล้วดูยอดเงินในบัญชีเหลือเราเท่าไหร่ 500 จาก 30,000 เราเหลือ 15,000 แล้วนะคะ ตอนเนี้ยถ้าเราปิดออเดอร์นะตอนนี้เราเหลือ 15,000 เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นการติดลบเนี่ยแล้วทุกคนคิดดู มันวิ่งแค่200จุดเกือบ300จุด แล้วถ้ามันวิ่ง ของจริงเนี่ยวันหนึ่งมันวิ่ง500ถึง1,000จุดแล้วก็มากกว่านั้นอีก เงินในบัญชีเราหมดแน่นอน เพราะ คุณดูว่า มันวิ่งแค่200จุด มันติดลบไป200กว่าจุดเนี่ยมันติดลบไป300กว่าละ จะหมดบัญชีละอีกนิดเดียว แล้วถ้ามันวิ่งไปอีก200ก็คือรวมทั้งหมด400ก็จะเป็น600ติดลบ600คุณเข้าใจไหมคะ อ่ะ200จุด200จุด วิ่งผิดทางนะคะ ผิดทาง200จุดคุณติดลบเท่านี้ แล้วถ้า400จุดล่ะ คุณติดลบ600กว่า ซึ่ง เงินคุณมีเท่าไหร่ตอนเนี้ย880 880แล้วคุณติดลบ600อ่ะแล้วถ้าวิ่งไปอีก200จุดเป็นไงคะ เงินในบัญชีไม่พอ ล้างพอร์ต ล้างพอร์ตหมายความว่า หมดบัญชีไม่มีเงินพอที่จะวิ่งไปติดลบอีกแล้ว ติดลบเป็นมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วคุณโดน เทล้างพอร์ตพอร์ตคุณจะเหลือ0นะคะตัวใหญ่ๆพอร์ตคุณจากสีฟ้าๆจาก880เนี่ยจะเหลือ 0.00 บาทอ่ะดอลลาร์นะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะคือ นี่แหละค่ะคนที่แพ้ตลาดคือเขา ต้องการ เงินสูง กำไรสูง ซึ่งความเสี่ยงมันก็สูงตามเห็นไหมเขาใส่ล็อต 2.0 แสดงว่าในบัญชีเทรด 1,000 ดอลลาร์เนี่ยของเราเนี่ยใส่ล็อต 2.0 คือเสี่ยงมากวิ่งนิดเดียวคือ ติดลบขนาดนี้แล้วถ้าวิ่งไปอีกหน่อยล่ะ เพราะนี่มันคือส่วนน้อยที่มันวิ่งนะอาจจะวิ่งขึ้นไปอีกนะ ถ้ามันวิ่งขึ้นไปอีกคือเราผิดทางแล้วคือล้างพอร์ตคือหมดบัญชี แต่ถ้ามันถูกทางอ่ะมันบวกเท่าไหร่ ถ้ามันถูกทางมันก็บวกประมาณนี้แหละถ้าวิ่ง 300-400 จุดมันก็บวกเหมือนกับตอนติดลบแหละแต่บวกคือบวกเยอะเข้าใจไหมมันคือ บวกเยอะ ติดลบติดลบเยอะประมาณนี้คุณจะต้องถ้าคุณจะ ใช้พอร์ตก็คือบัญชีเทรดเนี่ย ที่มียอดเงิน880แล้วคุณมาเทรดขนาดนี้ คุณจะต้องแม่นในระดับหนึ่งคือ พอใส่ออเดอร์ปุ๊บ พอกด sell ปุ๊บเนี่ย sell ปุ๊บ คุณมั่นใจเลยว่ากราฟจะลง นั่นคือคุณกำไรเต็มๆแล้วเยอะด้วย เข้าใจไหมคะ แต่ถ้ามันผิดทางก็อย่างที่เห็นเห็นเลย คือเนี่ย เดี๋ยววิ่งไปอีกหน่อย อ่ะ เหลือ 400 แล้ว โอ้โหคุณ บัญชี demo มันไม่อะไร เข้าใจปะบัญชี demo เนี่ย มันไม่อะไรเลย demo เนี่ย บอกเลยว่าเอาไว้ฝึกระบบนะคะ demo ให้จำไว้เลยนะคะ จดไว้เลยว่า บัญชี demo เอาไว้ฝึกระบบ ส่วนบัญชีจริงเอาไว้ฝึกจิตใจ ฝึกจิตใจ ฝึกประสบการณ์ที่สูญเสียหรือได้รับ ฝึกจิตใจก็คือเห็นไหม เรารู้สึกเนี่ยถ้าเป็นเงินจริงเราสึกแบบโอ๊ยฉันจะหมดแล้วแล้วเงินจะแบบโอ๊ยปิดตอนนี้ได้ไหมหรือฉันจะรออีกนิดนึงเผื่อมันจะแบบขึ้นไปแล้วมันกลับมาเป็นกำไรล่ะเผื่อมันยังไม่หมดพอร์ตอ่ะสมมติเราคำนวณไว้แล้วว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้บัญชีเราเหลือศูนย์เราคำนวณไปแล้วแต่กราฟวิ่งมาเท่านี้แล้วลงอ่ะคุณก็โชคดีเข้าใจไหมแต่ตลาด Forex ไม่มีอะไรแน่นอนคุณต้องศึกษาเทคนิคให้ดีนะคะ การจะปล่อยถึงได้ต้องมี SL ไงคุณจะปล่อยล่างนะมันอันตราย หรือคุณจะเฝ้าจอไว้ก็ได้ไม่ต้องมี SL แต่คุณต้องมีวินัยว่าถึงณจุดเนี่ยฉันจะต้องตัดขาดทุนแล้วนะเพราะว่าพอร์ตไม่ไหว ฉันดีกว่าเงินไม่เหลือเลย เหลือ 400 ดอลจาก 1,000 ดอลเนี่ย ดีกว่าเหลือศูนย์ไหมใช่ไหมถ้าปิดตรงเนี้ยอ่ะนี่แหละมันคือบัญชีจริงที่จะต้องฝึกจิตใจการแบบบริหารตังว่าเออฉันจะปิดดีไหมจะเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเขาลงมาชนออเดอร์ buy limit เมื่อกี้นะคะ UJ คู่ USD Japan Yen นะลงมาชนแล้วก็เปิดออเดอร์ buy ให้แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็เป็นกำไรให้นะคะแล้วก็ถ้าเส้นฟ้าไปชนตรงนี้ก็จะเป็น TP ถ้าเส้นฟ้าหรือเส้นแดงไม่แน่ใจ มาชนตรงนี้ก็จะเป็นมาจะปิดออเดอร์แบบขาดทุนให้เรา ก็เนี่ย ถ้าเราตั้งเงี้ยแล้วเรายอมรับความเสี่ยงได้คำนวณแล้วว่าถ้าราคาลงมาถึงนี้นะ ฉันขาดทุนแค่ 5 ดอลถ้าราคาลงมานี้ฉันขาดทุน 5 ดอลตรงนี้ฉันได้ 10 ดอลหรือฉันได้ 5 ดอลอ่ะเท่ากันแบบกำไรพอๆกับขาดทุนอ่ะเลือกเอาฉันก็เทคนิคฉันคืออย่างเงี้ยแล้วฉันก็ไปนอน ตื่นมาขาดทุน 5 ดอลก็ยังรู้แล้วว่าเออฉันขาดทุน 5 ดอลอยู่แล้ว ฉันไม่แคร์เพราะว่าฉันทำใจไว้แล้วตั้งแต่แรกอ่ะประมาณเนี้ย SL TP ก็ SL จะสำคัญตรงนี้นะคะ TP SL เนี่ยเราสามารถปิดออเดอร์ด้วยมือก็ได้นะไม่รอ TP แล้วปิดเลย กดปิดคำสั่งแล้วก็มาปิดที่ปิดทำกำไรนะคะ อ่ะ ตรงนี้ไปดูทอง โอเค คลิปเริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรที่ยังไม่ได้อธิบาย โอเค เดี๋ยวยังไงก็เป็นคลิปหน้าดีกว่านะคะ คลิปหน้าเราจะมาสอนเรื่อง lot คืออะไร leverage คืออะไรนะคะ ที่เราควรจะรู้ไว้นะคะ แล้วก็วิธีการจัดการเงินหรือเวลาที่เราจะ buy เนี่ยเราควรจะ buy กี่ล็อตอะไรพวกนี้นะคะ เรียกว่า money management นะคะ โอเค แค่สำหรับกราฟนี้นะคะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ว่าล็อตคืออะไรกันนะคะเนี่ย เบื้องต้นก็จะเนี่ยประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายให้เข้าใจอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ขอปิดตรงนี้นะคะ